ผักบนเกาะสวยสวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้พามาชม ดอกแล้วก็เมล็ดของฟูหมักนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเวลาที่ ดอกเขา กลายเป็นเมล็ดเนี่ยแล้วก็จะแห้งนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเก็บเมล็ด นี่นะคะจาก จากดอกที่เขาเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วจะมีเมล็ดเล็กๆอยู่ใน เนี่ยค่ะ เขาจะเป็น นี่ไหมขนขนนุ่มๆอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็มีเมล็ดดำๆอยู่ด้านใน แล้วก็จะเก็บเมล็ดตรงนี้ไปปลูกต่อนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้อยจะพามาดูนะคะ ที่แม่น้อยได้ โรยเมล็ดเอาไว้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าโขมเบตงนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้บอกชื่อเลย <laughs> โขมเบตงหรือ หรือ ฟูหมักนะคะ นี่แม่น้อยปลูกเอาไว้ในกระถางนี่ค่ะ สวยไหมคะ อากาศเย็นแล้วเขาจะสวยค่ะ อากาศเย็นแล้วเขาจะสวยนะ ใส่กระถางประดับบ้านได้เลยนะคะ ผักชนิดนี้ใบเขาจะสวยค่ะ เห็นไหม ก้านใบเขาจะสวย แล้วก็ผัดน้ำมันหอยอะไรเงี้ยค่ะ ต้มจืด แกงส้มอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ ผักนี้แล้วก็ จะกินได้นานด้วยนะคะ จะเด็ดใบด้านล่างเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ปล่อยให้เขายาวขึ้นไปเป็น เมล็ดพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะแม่น้อยได้นำมาโรยในกระถางนี้นะคะ เนี่ยขึ้นแล้วค่ะ งอกแล้ว เขาจะงอกง่ายนะคะ หินออกหินเยอะค่ะ เดี๋ยวจะรดน้ำให้เขาหน่อย อันนี้ก็เป็นผักอะไรงอกขึ้นมาด้วยเนี่ย เนี่ยค่ะที่ว่าที่ เล็กๆนี่คือโขมเบตงทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหม และนี่ก็คือในกระถาง แม่น้อยไม่ได้รดน้ำหลายวันแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกดินแห้งแล้วเนี่ย ตกจนเป็นเชื้อราหมดเลยค่ะ เพิ่งจะแห้งเนี่ยค่ะ โดนน้ำฝนเยอะก็ไม่ดีนะคะ นะคะ สวยเนาะ ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ ส่วนพวกนี้ก็เป็น ผักโขมไทยเราค่ะ ผักโขมพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดพันธุ์อยู่ตรงนี้ นี่ของเราเองนะคะ แม่น้อยก็รูดอันนี้นะคะ รูด นะคะ รูดรูดแล้วก็มาโรยในนี้ค่ะ กำลังงอกเล็กๆแล้วค่ะ เห็นไหมคะ กำลังงอกเล็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมารดให้เขาหน่อยนะคะ ในกระถาง แล้วก็จะมีผักกินแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยค่ะ ปลูกผักบนเกาะนะคะ สวัสดีค่ะ